เดี๋ยวเรามาดูการถ่วงล้อครับ ช่างอันนี้อันนี้คืออะไรนะตรงเนี้ย อันนี้อ่าอ่า
เนี่ยนะครับเนี่ย เป็นวงล้อที่ว่า
วงล้อไอ้ฝั่งนี้ล่ะ
ตรงนี้จะเป็นความกว้างแต่ทีนี้
ความกว้าง อ๋อ
มันต้องวัดก่อนไงเนี่ยตรงวัดลงสุด
อ๋อ อันนี้เขาเขาถ่วงไปแล้วนะ
ศูนย์หมดแล้ว
ศูนย์หมดแล้ว
แป๊บเดียว
อ่าเดี๋ยว เดี๋ยวมาดูลูกนี้เฮ้ยล้อนี้ไม่ใช่ลูกเป็นล้อ เดี๋ยวมาดูล้อนี้ ว่าเขาถ่วงยังไง
เขาเรียกเป็นลูกวะ
เป็นลูกเสียสัน
ไม่ใช่ทุเรียนนะป่ะ
ไม่ใช่ทุเรียน อ่ะเรียบร้อยเดี๋ยวมาดู มาดูล้อเนี่ยว่าเขาจะจะถ่วงยังไง เสียสันบอกว่า อ่ามันไม่ได้แล้วนะ
มันไม่ได้เสือมันสั่น
ไม่มันสั่นใช่ไหม
แบบขับไปมันมีเข้า
ครับ ผีเข้า
มีเข้ารถ
เหมือนผีเข้า อันนี้ครับช่างระดับมืออาชีพนะ เอาของเก่าออกหมดเลยครับไอ้ตัวนี้เขาทิ้งเลยนะไอ้ตัวเนี้ยเดี๋ยวเราดูกัน อันนี้จะเป็นตะกั่วใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับตัว
เราไปหลอมกับมันนั่นได้มันอ่ะ
อันนี้จะเป็นตะกั่ว เอาไป
ทำตกปลา
เออ
น่าจะได้มั้ง
มันใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างอะที่เราทิ้งทิ้งเนี่ยเอาไปขายได้ไหม
เอาเอาเข้าไปทำใหม่อะ
อ๋อไปทำใหม่หล่อใหม่ใช่ไหม นี่เดี๋ยวมาดูเขาถ่วงนะถ่วงยางครับ ก็คือ อันนี้เอาล้อหลังไปใส่ล้อหน้า ต้องมามาถ่วงใหม่ อันนี้ไม่ใช่บังโคลนนะครับกันฝุ่นเฉยๆกันน้ำกันอะไรกระเด็นครับบังโคลนตัวนี้
กันนอกจากกันล้อหลุดไม่ใช่คน
กัน เดี๋ยวเราจะให้ดูตัวนี้ด้วยเดี๋ยวจะถามช่างว่ามันหนักเท่าไหร่
ตะกั่วเต็มเลย
อันนี้เขาจะหมุนไปแล้วครับ อันนี้รู้แล้วใช่ไหม ว่ามันอยู่ตรงไหนอ๋อนี่หกสิบ
หกสิบ ก้อนเดียว
หกสิบก้อนเดียวเหรออันนี้อันนี้หนึ่งก้อนใช่ไหม
ใช่ครับ
ก้อนนะหกสิบหกสิบกรัม
อันนี้อันนี้กี่ท่อนเนี่ยหนึ่งสองสามสี่
กรัม
ห้าเจ็ดหกสิบ
มันมีมันมีสิบ
มันมีตัวมันมี
อ๋อ
กับห้า
อ๋อมันมีตัวเลขบอกอยู่
สิบกรัมอันนี้ห้ากรัม
อ๋อ
นี่สิบ
อ๋อมันมีบอกอันนี้หกสิบใช่ไหม
ใช่
หกสิบจะติดด้านนอกหรือด้านในครับ
สิบน้ำหนัก
อ๋อนี่อันนี้อันนี้ด้านในอันนี้นอก
เจ็ดด้านใน
ใช่
ด้านนอกได้เลยเหรอ
นอกสี่ห้า
อ๋อด้านนอกสี่สิบห้าด้านในหกสิบอันนี้ด้านใน
โอ้
โอ้แน่นอน
โอ้มันต้องเออมันรู้ด้วยว่านอกว่าในอ่ะมันรู้ได้ไงวะ
เออ อันนี้อันนี้ อันนี้ด้านในครับ
ใน ในหกสิบ
หกสิบ น้ำหนักเนาะช่างเนาะ
น้ำหนักของ
น้ำหนักหกสิบหกสิบกรัมเงี้ยเหรอ
ใช่
เป็นกรัม ถ้าเราไม่ถ่วงมันก็จะสั่น วิ่งแล้วมันสั่น ใครจะลองดูอีกที
เคยถ่วงล้อรถแมคโครปะ
<laughs> ถ้าถ่วงรถก็
เอาล้อเอาล้อรถแมคโครที่บ้านมาถ่วงไปนะ
ได้ด้วยเหรอไม่ได้น้องช่างเนาะ
ไม่ได้แล้วเข้ามาก้ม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 เลย
อ้าวเห็นไหมอันนี้ศูนย์ศูนย์แล้วครับได้ได้แล้วอันนี้เหลือด้านด้านนอกสี่สิบห้า สี่สิบห้ากรัม แล้วเปะตำแหน่งตรงไหนก็ได้เหรอ
ไม่มันจะมีลูกศรบอก
อ๋อ นี่ลูกศรครับตรงนี้ ตรงนี้ลูกศร
ฮะ อันนี้มาอีกแล้วเนี่ย
ไหน
ถ่ายก่อนเนี่ย
ไป ไป
พัสดุตกค้างแล้วเนี่ย
ตึกสะดุดตกค้าง อ๋อ อันนี้ต้องเอาออกครับ สี่ อันนี้ติดด้านนอกนะ บางคนก็อาจจะไม่เคยรู้ครับ เราก็เลยถ่ายทำให้ดู อันนี้อยู่ร้านไหนนะ ร้านอะไรนะ
ร้านบวรครับ
ร้านบวรอยู่เขตไหนครับ
อยู่ตัวเมืองเส้นเพชรเกษม
อ๋อ
ก่อนจะเข้าเมืองลาดลี
ซึ่ง อืม ใครสนใจก็มาทำได้ครับ ตั้งศูนย์ถ่วงล้อเปลี่ยนยางเปลี่ยนแม็กได้หมด อันนี้เสร็จแล้วนะช่างอ๋อยังอีกเหรอ
ยัง มัน
อ๋อเหลืออีกสิบเหรอ
อีกสิบ
สิบแปะตรงไหน อ๋อลูกศรนี่ครับ ต่อจากตรงนี้เลยครับ อีกสิบกรัม เดี๋ยวมันจะเป็นศูนย์ศูนย์นะ นอกกับในครับ เดี๋ยวดูตรงนี้ ในช่วงนี้หมุนอยู่ครับ หมุนหมุน อ้าวเหลืออีกสิบนี่
สิบ
เหลืออีกสิบครับ เอาต้องเอาออกเหรอ
เกินบ่
อ้าวเกินต้องเอาออกหนึ่งเมตรครับ
ก็มีเกินเหรอ
ยังค้างอีกเจ็ดกรัมครับ ไปดูนะ อ่าศูนย์ศูนย์แล้วครับ
ศูนย์ศูนย์แล้วบอกว่า
ประสบความสำเร็จ ล้อนี้เอาไปทิ้งเลย อ๋อพี่ <laughs> เอาไปใส่รถได้เลย เรียบร้อยครับ อันนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่
ของน้องผมจำไม่ได้เหมือนกัน
จำไม่ได้ใช่ไหม แต่ตัวนี้น่าจะแพงเหมือนกันนะ
ถ้าถ้าล้อล้อสิบแปด
ล้อ
ช่วงล้อละร้อย
อ๋อล้อสิบแปดล้อละร้อย อันนี้ล้ออะไรเสสัน ล้ออะไรสิบแปดเหรอ
แปด
สิบแปด ก็อันนี้ก็สองร้อย เรียบร้อยครับไป นี่แหละเครื่องเขาเรียกเครื่องอะไรช่างเนี่ย เครื่อง
เครื่องพ่วงล้อ
เครื่องถ่วงล้อ เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ก็เหลือแต่ ซีล กันจารบีครับ ลูกปืนไหม้เลยนะเนี่ย ลูกปืนเป็นรอยครับ อันนี้เสสันเอาไปใส่ตุ๊กๆได้เลยนะนี่
ฮะ
ใส่ตุ๊กๆได้เลยนะ
อะไรอ่ะ
อีเต็นน่ะ แปลง
ล้อล้อน่ะบ่
เออ นั่นแหละเอา
ไอ้ลูกปืนน่ะบ่
นั่นแหละ นั่นแหละ เอาไปใส่เลย
เอาใส่ได้มันคนละเบอร์มันบ่
อืม ยัดยัดเข้าไป ตีเข้าไปก็ได้ <laughs> อันนี้ <laughs> รอยไหม้เลยครับ โอ้ย เสื้ออะไรนานแต่